เพื่อนๆเคยซื้อมะนาวในช่วงหน้าแล้งหรือเปล่าครับ อามเคยเจอครั้งหนึ่งครับลูกละตั้ง10 บาทแน่ยิ่งในห้างสรรพสินค้าไม่ต้องพูดถึงเลยแพงแน่นอนนะครับวันนี้ครับอามมีวิธีการเก็บมะนาวไว้ใช้นานๆเรียกได้ว่าเก็บไว้ใช้ตลอดทั้งปีเลยทำง่ายนิดเดียวครับเราไปลงมือทำกันเลย ก่อนที่เราจะเก็บน้ำมะนาวกันนะครับเราต้องมาเตรียมน้ำมะนาวก่อนสำหรับวิธีการเลือกซื้อก็ง่ายๆครับแค่สังเกตที่ผิวนะครับถ้าผิวของเขาเนี่ยมันเกลี้ยงแบบนี้นะครับแสดงว่าเป็นมะนาวที่สดลองเอามือจับที่ลูกมะนาวครับบีบๆเบาๆอย่าบีบแรงนะครับเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะว่าเราได้ ถ้าบีบแบบนุ่มๆแบบนี้แสดงว่าเปลือกบางน้ำเยอะครับต้องเลือกซื้อแบบนี้เท่านั้นนะครับโอเคเรามาหั่นกันเลยครับ ในการหั่นนะครับก็แนะนำให้หั่นเป็นซิกๆแบบนี้ นะครับ อย่าหั่นตามขวางตาม ใจกลางของตัวมะนาวนะครับเพราะว่าแบบนี้ก็จะได้น้ำน้อยแล้วก็บีบยากนั่นเองเนาะ หั่นให้หมดเลยนะครับ เรามาเริ่มที่วิธีแรกเลยนะครับวันนี้อามจะเก็บน้ำมะนาวใส่ในถุงซิปล็อกแบบนี้ครับถ้าเพื่อนๆไม่มีถุงซิปล็อกก็สามารถใช้ถุงพลาสติกใบเล็กๆนะครับกับหนังยางก็ได้โอเคก่อนที่เราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับเราก็มาเขียนฉลากนิดนึงครับว่าในถุงนี้เป็นน้ำมะนาวนะครับปริมาณเท่าไหร่รวมถึงใส่วันที่ไว้ด้วยนะครับตามหลัก FIFO หรือว่า first in first out เนี่ยก็ต้อง เก็บก่อนก็ต้องใช้ก่อนมาทีหลังก็ใช้ทีหลังนี้นะครับโอเคเขียนลงไปเลยครับเตรียมปากกา marker ด้วยนะครับสำหรับเอาไว้เขียนเนาะโอเคเริ่มเลยครับก็เป็น น้ำมะนาวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปริมาณนะครับวันนี้เราจะเก็บน้ำมะนาว2ช้อน โต๊ะนะครับซึ่งวันนี้เราถ่ายกันวันที่19เดือน11 2014โอเคครบแล้วต่อไปแล้วก็จะไปตักน้ำมะนาวใส่เลยครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็จะมา ใส่มะนาวลงไปในถุงเลยครับฟิลให้เต็มนะครับหรือว่าตามปริมาณที่เราเขียนไว้หน้าซองเลยนะครับ โอเคพอได้แล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทแบบนี้เลยถ้าใครไม่มีถุงซิปล็อกก็อย่าลืมนะครับมัดหนังยางไว้ด้วยเนาะ จะได้ไม่หกเลอะเทอะนะครับ โอเค ใส่ลงไปเลย โอเคแล้วก็ ซีลให้แน่นพอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็นำไปแช่ช่องฟรีซให้แข็งแล้วก็เก็บไว้ใช้นานๆได้เลยครับเรามาต่อที่วิธีที่2กันเลยดีกว่านะครับซึ่งวิธีนี้เราจะใช้บล็อกน้ำแข็งครับหรือว่าพิมพ์ที่เอาไว้ทำน้ำแข็งแบบนี้นะครับซึ่ง2แบบนี้นะครับหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับตลาดนะครับหรือว่าแม้กระทั่งร้าน60 บาทก็มีนะครับซึ่งแบบนี้ก็จะเป็นแบบซิลิโคนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบพลาสติกเนาะเป็นแบบพลาสติกแบบขุ่นๆหน่อยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้อาร์มจะขอใช้เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า ด้วยลักษณะของเขาเนี่ยมันเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับสวยงามดีโอเค เราก็จะนำนะครับน้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในพิมพ์น้ำแข็งทีละช่องทีละช่องเลยนะครับ โอเค ตักใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ ก็1ช่องก็ประมาณสัก2ช้อนชานะครับ ใส่ลงไปเลย และนี่นะครับก็คือน้ำมะนาวที่เราแช่ช่องฟรีซจนแข็งดีเรียบร้อยแล้วทางวิธีที่1แล้วก็วิธีที่2นะครับในการใช้งานก็ง่ายๆเลยครับวันนี้อาร์มแนะนำ3วิธีนะฮะวิธีแรกก็คือเราเอาไปแช่ในน้ำอุ่นๆนะครับแบบแช่ไปทั้งถุงแบบนี้เลยครับให้ตัวน้ำมะนาวเนี่ยเขาคลายเย็นนะครับคลายความเย็นออกมาจนให้เป็นน้ำแล้วก็เอาไปใช้งานทำน้ำจิ้มน้ำยำได้ตามสบายได้เลยนะครับส่วนวิธี2แกะซองครับเทใส่ถ้วยที่สามารถทนความร้อนเนาะแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟครั้งละ30วินาทีนะครับให้เป็นน้ำมะนาวแล้วก็เอามาทำอาหารได้ตามชอบได้เลยนะครับส่วนวิธีที่3อันนี้เหมาะสำหรับเอาไว้ทำพวกเครื่องดื่มเย็นๆต่างๆนะครับพวกค็อกเทลม็อกเทลหรือว่าจะเป็นพวกน้ำปั่นต่างๆเนาะก็คือใช้เป็นแบบก้อนน้ำแข็งแบบนี้นะครับใส่ลงไปในเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นรวมไปในกับส่วนผสมได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับต่างๆนะครับในการทำอาหารง่ายๆหรือว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะรู้เคล็ดลับในการทำอาหารอื่นๆก็สามารถเข้าไปดูในรายการของเรานะครับที่รายการเคล็ดลับก้นครัวได้ channel ของเรานะครับที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้อาขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายกลับมาพบกันใหม่นะฮะ